สภาพบรรยากาศ ใบไม้ไม่เหลือแล้วนะคะ ตอนนี้ที่จังหวัดอาโอโมริฝนตกทุกวันจ้ะ เป็นกระเทียม วันนี้เราจะพามาเก็บอันนี้กันค่ะ ยอดพริก ปลายพริกแล้วค่ะ มันจะไอ้นี่แล้วเนาะ มันไม่มีเม็ดออกมาแล้วค่ะ เนี่ยใบเขาก็จะเหลืองๆแล้วจ้ะ เราจะเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกกันจ้ะ สาระแหน่งามมากจ้ะ สาระแหน่ มันไม่เหมือนพริกหยวกเนาะ พริกหยวกอ่า ใบเขาดกจ้ะ แต่นี่ใบไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ก็เอาไป เอาไปนึ่งจ้ะ หวานหวาน อร่อยค่ะ อร่อย โอ้ย ถ้าถ่ายเห็นเท้าหน่อยก็อย่าว่าเด้อจ้ะ ที่มันแคบเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยปีนี้ก็ได้ต้นสองต้นนี้แล้วค่ะ เก็บกิน นึ่งผักจ้ะ ผักกาดขาวกับบรอกโคลี สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวด้วยกันจ้ะ วันนี้หิวอยากมาหลายวันแล้วเนาะแบบนี้เนาะ ก็เลยวันนี้จัดเต็มเลยค่ะ เครียดค่ะ เครียด แก้เครียดค่ะวันนี้ กินแก้เครียดกันค่ะ ขอยกขาหน่อย <laughs> เครียดมาก เครียดอะไรรู้ไหม เครียดตรงที่เราอ้วน เออ จะอ้วนไปไหนนักหนาเนาะ ยิ่งอ้วนเราก็ยิ่งกินจ้ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย อ่า ปลาจ่อมครั้งที่แล้วคลิปทำปลาจ่อมเห็นกันแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็เอามาใส่ช่องแข็งเอาไว้จ้ะ พอมันเป็นแล้วเรามาใส่ช่องแข็งไว้ เวลาเราอ่าแบ่งตักใส่เฉพาะหนึ่งที่หนึ่งที่แล้วเอามากินอย่างเงี้ยจ้ะ พอดีที่หนึ่งเนี่ย อันนี้ก็เป็นพริกป่นละลายจ้ะ ปลาจ่อมกระเทียมพริก ไม่มีพริกแดงจ้ะ ใช้พริกสด ไอ้พริกสดเขียว เก็บหน้าบ้านเมื่อกี้นี่จ้ะ ยอดพริกมันๆจ้ะ บรอกโคลีเป็นหัว เหี่ยวไปนิดนึงจ้ะ อ่า แล้วก็ผักกาดขาวจากสวนคุณย่าจ้ะ สวนคุณย่า อันนี้ก็สวนคุณย่า อันนี้สวนยายดาวจ้ะ อันนี้สวน อ่า เพื่อนพี่บุญมีจ้ะ มาจ้ากินข้าวกัน โอ้ย ยิ่งอ้วนก็ยิ่งเครียดแกเอ้ย เนี่ยของของแซ่บแซ่บเลยนะยอดพริกแกเอ้ย แซ่บๆเลยเนี่ย แต่ใบมันน้อยเนาะ อืม มันไม่เหมือนใบพริกหยวก เนี่ยปลาจ่อม ปลาจ่อมด้วย พริกป่นด้วย พริกสดด้วย พริกปลายยอดเอ มัน เม็ดน้อยแต่มันเผ็ดเด้จ้ะ อืม ชื่นใจ ชื่นใจหลายๆ บรอกโคลีก็เป็นหัวมาเลยเนี่ย หนึ่งก็ไอ้ผักกาดขาวไง ผักกาดขาวเขาก็กั้น ใหญ่เนาะเราก็เลยแบบเออ หนึ่งนานไปหน่อย แต่ก็ดีฟันเราก็ไม่ดีเนาะ เออเห็นข่าวพูดเรื่องข่าวชนิดก่อนเด้อ ข่าวแม่น้องน้ำหนึ่งเนาะ ตายพูดเขาจะมาฟ้องเราอีกไหมเนี่ย เขามีเงินมีทองเนาะเขาเขาใช้อำนาจเงินเนาะโอ้ใครพูดร้อยหน่อยไม่ได้ฟ้องนะจันเนาะโอ้ยคนก็ได้ เอ่อ ถ้าเป็นผัวฉันไปนอนบนเตียงให้แม่น้องน้ำหนึ่งเอาตีนเหยียบให้ฉันก็ไม่เอาดอกเด้อผัวอย่างนี้เด้อ อย่าว่าอะไรแต่น้องอ่าเมียหลวงเนาะเป็นฉันฉันก็ไม่เอา เฉพาะเอ่อไปเหยียบกลางเด่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาอยู่แล้วนี่ไปเหยียบบนไอ้ที่นอน เอ่อแล้วเขาบอกว่าเอ่อคนอยู่กันหลายคน แล้วไหนอ่ะทำไมไม่จับภาพมาล่ะอยู่กันหลายคนก่อนเนาะก็เห็นอยู่สองคนเอาตีนเหยียบ เห็นแค่นี้ก็เออหมดละ จะเจ้านายลูกน้องกันแต่ยังไงการสนิทกันมันเป็นสิ่งที่ดีแต่มันต้องถูกต้องมันต้องเออสมควรเนาะว่าอันไหนมันเออพอดีแบบมันมันมันดูได้ไหมมันงามไหมอย่างเงี้ยเนาะ ไปเอาลูกน้องมาเล่นให้ดูหมดทุกคนเบิ่งจ้ะไอ้ที่นั่งบอกว่านั่งนั่งอยู่อยู่กันหลายคนน่ะ หมดเลยถ้าเป็นผัวฉันนะโอ้ยแต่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  ไม่เอามาเป็นพ่อของลูกดอก ไปให้คนอื่นเขาเหยียบเอา เสียศักดิ์ศรี ถ้า การเป็นลูกน้องนะ ถ้าเราเป็นลูกน้องเขาเราเราไปให้เขาเหยียบนะโอ้โห เสียศักดิ์ศรี จะสนิทกันขนาดไหนมันก็ไม่สมควร กระเทียม เดี๋ยวนี้เขามี ทนายความช่วยเหลือดอกเด้เนาะเขาไม่เหมือนสมัยก่อนเด็กคนยากคนจนตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดคนที่มีตังค์ เดี๋ยวนี้ยุคทันสมัยขึ้นข่าวข่าวการสื่อสารให้ขอความช่วยเหลือแล้วคนที่เขามาเขามาช่วยเหลือเขาก็มองหาความเป็นธรรมให้ใครผิดใครถูกก่อนเนาะ ไม่ใช่เออคนไหนมีตังจะทำยังไงก็ได้เออไม่ใช่เด้มีศีลมีธรรมกันเบิ่งจ้ะ แต่บ้านเราดีนะตอนนี้คือแบบอ่า มีผู้ยื่นมือเขามาช่วยคนที่อ่าตกเป็นเหยื่อ คนที่เป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สมัยแต่ก่อนไม่มีเด้สมัยแต่ก่อนโอ้ยคนไหนยากคนไหนจน นั่นล่ะติดคุก เสียตังไปอยู่เงินเด้จ้ะ มามามากินข้าวกันโอ้ยพูดมากอืม อร่อยมากพริก เม็ดน้อยๆผักกาดขาว พริกป่นก็โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ตายตายตายจะมีคนแซวไหมเนาะเนี่ยกินแบบนี้จะโผล่ไหมเนี่ย ป้าจอมทำเองอร่อยอร่อย ลองทำดูเด้อจากที่ลองอทำสูตรให้ดูอ่ะ อาจจะทำคลิปหนาปกหรือการทำไม่เลิศเลอ perfect แต่รสชาติโอ้โหมันได้ใจมาก อร่อย เป๊ะอะไรนะเป๊ะเวอร์วัง อืม นี่ขนาดจ่อมกุ้งไอ้จ่อมปลานะอร่อยขนาดนี้ ว่าจะทำปลาร้ายังหาปลาร้า ยังหาปลาตัวถูกๆไม่มีเลยจ้ะ ไอ้ปลาที่มันพอจะทำปลาร้าได้อะ โอ้ยไม่แซ่บคักแซ่บแท้ กระเทียมเด้อ กระเทียมเนี่ย กระเทียม ฉันต้องกินกับเขาด้วยฉันถึงจะแซ่บ โอ้ยปลาร้าไอ้ปลาจ่อมตก จ่อมน้อยตก แบบนี้เด้อโอ้ยแซ่บหลาย เพื่อนคุณสามีเขาปลูกกระเทียมขายแต่เขาไม่ใช่ปลูกน้อยๆจะเขาปลูกเป็นฟาร์มเลยฟาร์มกระเทียม ฟาร์มพักเนี่ย ตัวเขาไม่ได้ไปทำนะจ๊ะตัวเขาเอ่อ อยู่แต่ออฟฟิศจ้ะ ก็ไปดูบ้างเงี้ยเนาะก็เขาก็จะมีคนคุมจ้ะ เขาเอ่อทำธุรกิจเองทำหลายอย่างเกี่ยวกับรถกะลาอะไรอย่างเงี้ย สัมปทานรถขยะด้วย พวกรถอ่าสิบล้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาทำหลายอย่าง บ้านเขาหลังใหญ่ใหญ่ เขามีอันนี้ด้วยเขามีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าด้วยเนาะ กินก็ไม่ถนัดแกเอ้ยแต่ก็อร่อยเดี๋ยวจะแอบ เดี๋ยวจะแอบแม่หวานไปเติมเข่า ครับ <coughs> ว่าจะกินก้อยหมู ไปซื้อหมูมาแล้วจ้ะ แต่ฟันเราไม่ค่อยดีเนาะ เรากลัวแบบเออมันมีเชื้อรุงเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นลาบซุกจ้ะ อืม อร่อย เดี๋ยวถ้ามีปลาน้อยอีกจะซื้อมาทำอีกจะประจอม อืม เผ็ด ปลาปลาปลาน้อยเนี่ยเขาจะมีหนาหนาวเยอะ แล้วราคาก็ไม่แพง เราก็ทำอัดใส่ช่องแข็งไว้เนาะ ฟิตเอาไว้ ปลาจ่อมกินทีนึงมันกินไม่ได้เยอะเท่าไหร่จ้ะ มันไม่เหมือนปลาล่า ก็จุบจุบจิบจิบพอมันหายหิวหายอยากเนาะจ้ะเนาะ ถึงมันกินทีนึงเยอะไม่ได้แต่มันก็เออมันก็อยากอยากอยากเนี่ยเนาะ กินข้าวแบบบ้านๆเองเนาะ เป็นอยู่บ้านเองใช้มือด้วยจ้ะ <laughs> แต่พ่อชอบดุจ้ะพ่อมาหากินข้าวกับมือ <laughs> พี่น้องเวลานานแล้ว ก็ ขอตัวแค่นี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะกินต่อจ้ะ เดี๋ยวจะแอบไปเติมข้าวจักจานขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ